ช่อง KK Buddy เมื่อชาวต่างชาติญี่ปุ่นชื่อคาน่าและเคนได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และในวันรุ่งขึ้น เธอได้ไปร้านโจ๊กชื่อดังในตอนเช้า เธอบอกว่าร้านที่เนี่ยเปิดแต่เช้าเลย และเธอได้สั่งเมนูที่แสนจะธรรมดามากินในราคา 45 บาท หรือประมาณ 190 เยน ซึ่งเป็นอาหารเช้าแบบไทยๆ และที่นี่ก็ทำอาหารเร็วมาก และทำมาใหม่สดๆร้อนๆเลย เธอบอกว่าที่เนี่ยมีซอสให้เลือกหลากหลาย สามารถปรุงแต่งตามที่ชอบได้เลย เธอบอกว่าไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แถมยังอร่อยอีกด้วย ข้าวค่อนข้างนุ่ม มีความเค็มนิดๆ รสชาติอร่อย มีรสชาติของพริกไทย อันที่มีเครื่องในหมูเป็นการหลากรสชาติเหมือนเกี๊ยวเนื้อสับ และรสชาติหมูนั้นเข้มข้น มันอาจจะดีกว่าโจ๊กญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป ในชามโจ๊กนี้มีขิงมาให้ด้วย และซีอิ๊วก็อร่อย เนื้อหมูปั้นอร่อยมาก มันอร่อยจริงๆ เธอบอกว่าราคาไม่ถึง 200 เยนเอง หลังจากที่พวกเขากินเสร็จกันแล้ว พวกเขาก็เดินมาเรื่อยๆ ระหว่างทางเดินอยู่นั้น พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ เป็นรสชาติของโจ๊กที่เข้มข้น เขาบอกว่าจะไปเดินเล่นที่ถนนทีนิยะ และถนนแห่งนี้มีสแน็คบาร์และคลับอยู่มากมาย มีร้านขายกล่องข้าวให้เลือกหลากหลาย และพวกเขาก็เลือกร้านบะหมี่หมูกรอบ และพวกเขาก็ได้สั่งอาหารและน้ำส้มมากิน เมื่อเขากินเข้าไปแล้ว เธอบอกว่าเป็นน้ำส้มแมนดารินที่อร่อยเย็นชื่นใจ เปรี้ยวพอดีสดชื่นไม่หวานมาก ซึ่งหมูกรอบและตามด้วยก๋วยจั๊บนั้นก็มาเสิร์ฟ เมื่อเธอกินเข้าไป เธอบอกว่ารสชาติที่น่าทึ่งมาก มีรสชาติเหมือนข้าวตุ๋น มีรสชาติพริกไทยหน่อยๆ แต่ว่ามันอร่อยมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินเล่นไปเรื่อยๆ และจะกลับโรงแรม และเธอก็ได้เดินออกเดินทางไปอีกครั้งเพื่อที่จะไปซื้อของ ระหว่างที่เดินทางอยู่นั้นฝนก็เริ่มตกเล็กน้อย เธอบอกว่าเธอเลือกร้านได้ถูกแถมสะอาดอีกด้วย น้ำสมูทตี้แห่งนี้อยู่ใกล้กับสถานีพร้อมพงษ์ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปแล้วและได้สั่งน้ำผลไม้ปั่นมากิน และอยากกินน้ำเสาวรสและกับน้ำมะม่วงมากิน ซึ่งเป็นความพิเศษและดูน่ากินมาก แต่ว่าอยากกินมะม่วง ก็เลยสั่งเป็นมะม่วงแล้วก็อะโวคาโดผสมกัน แก้วนี้ราคาอยู่ที่ 60 บาท และอีกแก้วอยู่ที่ประมาณ 80 บาท เมื่อพวกเขากินเข้าไปแล้ว พวกเขาบอกว่าอร่อยและไม่แพงเลย ราคาเพียงแค่ 300 เยนเท่านั้น ไม่หวานเกินไป อร่อยที่สุดที่พวกเขาเคยกินมาแล้ว อร่อยจริงๆ และมันก็เป็นรสชาติที่ดีที่สุด หรือรสชาติที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพอีกด้วย เมื่อวานที่ห้างแห่งนี้ พวกเขาบอกว่าเมื่อวานห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ตกประมาณแก้วละ 100 บาท ซึ่งมันก็แพงอยู่ แต่ร้านนี้ราคาเพียงแค่ 60 บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมาก ราคาที่ถูกแถมอร่อยอีกด้วย เมื่อพวกเขาออกจากร้านผลไม้แล้ว พวกเขาก็ยังเห็นรถเข็นขายผลไม้ จึงได้เดินไปสั่งผลไม้กิน พวกเขาได้สั่งแตงโมและสับปะรดมากิน แตงโมอยู่ที่ราคา 20 บาท และสับปะรดก็ 20 บาท ราคาเหมือนกัน ราคาไม่ถึง100 เยน ร้านขายผลไม้แห่งนี้มีทั้งแตงโม สับปะรด เมลอน ฝรั่ง มะละกอ และแอปเปิล เมื่อเธอกินผลไม้เข้าไป เธอบอกว่ามันอร่อยมากและสดชื่น เธอบอกอีกว่าเทียบกับผลไม้ญี่ปุ่นแล้ว ผลไม้ที่ญี่ปุ่นนั้น มันจะมีรสชาติที่ค่อนข้างจืด และพวกเขาก็ได้ไปที่ร้านนวดแผนไทยต่อ พวกเขาได้เลือกแบบนวดฝ่าเท้า 1 ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 1,100 หรือ 200 เยน ราคาค่อนข้างถูก และก็จะมีให้เลือกนวดแบบหลากหลาย 250 บาทต่อ 60 นาที ราคาก็ค่อนข้างถูก หลังจากที่นวดกันเสร็จแล้ว เธอบอกว่ารู้สึกสบายตัวมาก และได้เผลอหลับไปด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินไปหาของกินต่อ และพวกเขาได้สั่งเส้นเล็กต้มยำกุ้งมากิน เมื่อเธอกินเข้าไปแล้ว เธอบอกว่ามันเผ็ดและมีรสชาติที่ครีมครีมมันๆที่มีความเผ็ด และหลังจากที่เธอได้กินกุ้งแล้ว เธอบอกว่ากุ้งเนี่ยตัวใหญ่จริงๆ มีรสชาติที่เปรี้ยว เธอบอกว่ารสชาติแบบเนี้ยความเผ็ดยังทนได้นิดหน่อย แต่มันค่อนข้างเผ็ดสำหรับเธอ และนี่ก็เป็นอาหารไทยแบบไทยๆที่เธอได้กินมา ซึ่งเป็นอาหารที่รสชาติแบบนี้ไม่มีอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย เธอได้บอกว่าร้านอาหารไทยนั้นมีเยอะมาก แต่ความเผ็ดก็ยังกินได้อยู่นะ และพวกเขาได้ลองสั่งปอเปี๊ยะมากิน หรือปอเปี๊ยะกุ้ง ทั้งหมด 5 ชิ้น เธอบอกว่าร้านนี้ทำมาแบบสดๆใหม่ๆ ทอดมาร้อนๆ เมื่อเธอกินเข้าไป เธอบอกว่ามันกรอบอร่อยดี และแผ่นของปอเปี๊ยะกุ้งนั้นก็กรอบอร่อยมาก หลังจากที่พวกเขากินเส้นเล็กต้มยำกุ้งเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ไปที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงกันต่อ แต่พวกเขาคิดว่าร้านข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะปิดแล้ว และพวกเขาคิดว่าอาจจะไปไม่ทันก็เลยซื้อไอศครีมมากิน เมื่อได้กินไอศครีมแล้ว เธอบอกว่าไอศครีมนั้นราคาอยู่ที่ 70 เยน หรือประมาณ 15 บาท พวกเขาได้บอกว่าอร่อยและหวานก็ชื่นใจเช่นกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินเล่นมาเรื่อยๆ เธอบอกว่าลงจากสถานีรถไฟสนามชัยแล้ว เดินต่ออีกประมาณ 5 นาทีก็จะถึงร้านกาแฟแล้ว เธอบอกว่าร้านนี้มีจุดชมวิวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา และฝั่งตรงข้ามก็สามารถเห็นวัดอรุณ วัดที่มีพระอาทิตย์ตกดินในตอนเย็นนั้นสวยงามมากๆ และทุกคนก็มาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมาก ที่นี่มีเรือสำราญลำใหญ่ๆ ล่องไปตามแม่น้ำ ได้ชมวิวกันสวยๆอีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินออกมาเดินไปเรื่อยๆ พวกเขาบอกว่าที่เนี่ยวัดโพและวัดเนี้ยก็สวยมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปที่ถนนข้าวสารต่อ พวกเขาได้นั่งรถตุ๊กๆไปราคาอยู่ที่ 70 บาท หรือประมาณ 300 เยน และพวกเขาก็บอกว่านี่เป็นประสบการณ์นั่งตุ๊กๆครั้งแรกของพวกเขา เธอบอกว่าลมพัดเย็นดี การนั่งตุ๊กๆถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เมื่อมาถึงแล้วถนนข้าวสาร เธอบอกว่าถนนข้าวสารนั้นเป็นถนนที่ยาวเป็นพิเศษ และเป็นสถานที่สำหรับ backpacker และสถานที่บันเทิงยามค่ำคืน และพวกเขาได้เดินเล่นไปเรื่อยๆ พวกเขาบอกว่าที่เนี่ยมีร้านขายของที่ระลึกและแผงอาหารขายอยู่มากมาย และที่เนี่ยก็มีร้านนวดให้เลือกหลายร้าน และเธอก็บอกว่าที่เนี่ยมีป้ายติดเป็นร้านมิชลิน ก็เลยลองสั่งมากินดู 2 ไม้ไม้ละ 20 บาท และทางร้านก็ได้ทำให้ใหม่ และที่นี่ก็ได้ระดับมิชลินมาเป็นเวลา 5 ปีแล้ว เมื่อเธอได้กินเข้าไป เธอบอกว่าไก่ย่างนี้อร่อยมาก มันน่าทึ่งจริงๆ เธอบอกว่าชอบไก่นี้มากอร่อยดี และตอนนี้เธอได้อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดิน เธอบอกว่าถนนข้าวสารนั้นฝนตกหนักมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับร้านอาหารไทยที่สามารถทานอาหารได้หลากหลาย และอีกนิดเดียวพวกเขาก็จะถึงที่พักกันแล้ว และพวกเขาก็ได้สั่ง ยำส้มโอมากิน เธอบอกว่าส้มโอเป็นอาหารโปรดของเธอ และเธอได้สั่งแบบไม่เผ็ดเลย แต่เมื่อเธอกินเข้าไปแล้ว เธอบอกว่ามันเผ็ดจริงๆ ความเผ็ดนั้นมันไม่เหมือนความเผ็ดของอาหารเกาหลี และเมนูต่อไปก็คือผัดไทย เธอบอกว่ามันอร่อยมาก แต่ลิ้นของฉันเริ่มชาแล้ว และเธอก็ชอบผัดไทยมากๆ มันอร่อยดี ราคาก็ไม่แพงอีกด้วย และต่อไปเป็นเมนูกระเพราไข่ดาว เธอบอกว่าอร่อยดี ส่วนน้ำแตงโมรู้สึกว่าชอบมาก น้ำแตงโมนี้ให้ความเป็นแตงโมแท้ เพราะว่าแตงโมที่ไทยนั้นค่อนข้างสดชื่นกว่าแตงโมที่ไต้หวัน ต่อไปเป็นเมนูข้าวมันไก่ผสมกับข้าวมันไก่ทอด เมื่อเธอกินเข้าไปแล้วเธอบอกว่าน้ำซุปเนี้ยรสชาติชื่นใจมากจริงๆ ส่วนผัดไทยนั้นก็อร่อยที่สุดที่พวกเขาได้กินมา ส่วนข้าวมันไก่นั้นเหมือนจะดูธรรมดาแต่เธอให้อันดับสุดท้าย พวกเขาบอกว่าหากเทียบกับที่ไต้หวันแล้วไต้หวันไม่มีอาหารที่เหมือนเมืองไทย ซึ่งรสชาติเนี่ยแตกต่างกันมาก ที่เมืองไทยนั้นรสชาติโจ๊กเนี่ยอร่อยมาก น้ำผลไม้ปั่นก็อร่อยอีก และต้มยำกุ้งเนี่ยพวกเขาก็ชอบกันมากๆ และประเทศไทยนั้นพวกเขาก็รักประเทศไทยไปแล้ว แต่ว่าประเทศไทยนั้นอากาศมันค่อนข้างร้อน อากาศที่ทำให้ตัวเหนียวได้ตามร่างกายแล้วคุณจะเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ ว่าชาวเน็ตจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ต้มยำกุ้งกับสลัดส้มโอ เอาเหงื่อท่วมเลย ฉันยังทนอากาศร้อนๆเหนียวๆได้ไม่เหมือนกัน ต้องอาบน้ำหลายครั้งต่อวัน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าอาหารดูน่าทานมากและกาแฟริมแม่น้ำก็ดูดีมาก ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่ได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนรับชมจนจบนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวได้ใหม่ที่วิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ